Why don't you say hi?
สวัสดีครับผม ohm นะครับ วันนี้นะครับมาส่งงานลูกค้านะครับ จูนกล่อง API นะครับ 9.0 นะครับ ตัวนี้เป็นเวฟ110 ตัวเก่านะครับ แต่มันใส่เฟรมตัวใหม่มานะครับ เป็น step 3นะครับคันนี้ แล้วก็ใส่ลิ้นกับผมนะครับ ให้ผมจัดเซตลิ้น CB นะครับ 32 มิลนะครับ สเต็ปขอไม่บอกแล้วกันว่าทำอะไรครับ มันหมกนะครับ บอกให้หมกไว้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่คอกองอะไรนะครับ แค่เอามาจูนข้างนอกก่อนนะครับ เก็บงานก่อน เก็บงานเรื่องงานจูนก่อนแล้วค่อยมาเก็บภายในอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวตั้งอากาศนะครับ ใครสนใจทั้งเซตก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ มีหมดนะครับ แคมซิ่งหัวฉีดลิ้นเร่งนะครับ มีหมดนะครับ สั่งได้นะครับ เข้ามา inbox ในเพจนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับ ไม่ชอบหอบนะครับ เจ้าของ บอกอยากได้กระแทกนะครับ ผมก็จูนกระแทกให้นะครับ ตอนแรกผมจูนหอบไปให้บอกไม่ชอบนะครับ เนี่ย ฟังเสียงเอานะครับ ไปเดาเองว่าลูกอะไรนะครับ เดินแน่นๆโอเคถ้าชื่นชอบผลงานนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครจะติดต่อจูนกล่องอะไรก็ในเพจนะครับ ถามใน <laughs> YouTube ผมไม่ค่อยได้ตอบนะผมไม่มีเวลานะครับแต่เวลาตอบเพจยังไม่มีเลยนะครับ ใครจะคุยด่วนๆก็แนะนำให้โทรมาถามกันดีกว่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปละรอบคันโชว์นะครับ อันนี้คันนึงนะครับ M slash รอจูนนะครับ นอกสถานที่นะ จูนไปแล้วแหละ รีวิวคันนี้ก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ